สวัสดีครับผมพบกับครูใหญ่พุงแตกครับ วันนี้ไปดูเมนูว่าจะรีวิวอะไรครับสวัสดีครับ เมนูวันนี้ครับ เมนูที่ครูใหญ่พุงแตกจะรีวิวครับ ผมกับแกล้มกับชุดผักครับ
ครับผมครูใหญ่พุงแตกครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจัดสวยเลย เมื่อนี้ภรรยาครับ จัด ตำหมึกนะครับนี่กรอบๆครับ เครื่องเคียงก็มีครับ เครื่องเคียง เดิมบำรุงผิวครับด้วยมะเขือเทศเคเลน นี่กรอบๆมึง หมึก รสชาติเดิมคือ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ วันนี้มีเครื่องเคียงครับภรรยาทำให้ คือขิงด้วย เข้ากันดีนะ มีข้าวเจ้าด้วย นะครับ อย่าลืมจัดข้าวเจ้า ครับก็วันนี้นิดครับนานเจอกันทีนะ เดี๋ยวเมนูต่อไป จัดเต็มครับแล้วค่อยคุยกัน เจอกันครับครูใหญ่พุงแตกสวัสดีครับ วันนี้มีเมนูเยอะอยู่นะ เนี่ย แต่ไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่า ขออนุญาต เอาไฮไลท์ภรรยาทำให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ คำสุดท้าย